เบต้าสองกระบอกนะครับ
Need backup.
โอ้เพื่อนจังหวะครับ
I need help. Grenade out.
ปามก
Throwing smoke.
เลยขวาเกียร์โอ้ยเกมบั๊กไม่ใช่บั๊กดิอะไรวะเกมกระตุกเฟรมตกเอาเสียงเสียงดัง
Throwing smoke.
เอาประมาณนี้อะประมาณสี่ห้าเออประมาณนี้เอ้ยเอาดังนิดนึงเอาดังนิดนึงประมาณนี้โอเคไม่ได้ดังนะแม่งอยู่ข้างในตัวหนึ่งอะไม่ชิดซ้ายโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกดไมค์นะวะต้องเปิดแบบเนี้ยไปที่เสียงแล้วก็กดไปที่เพื่อนเพื่อนโอเคเพื่อนมันมีตัวออมสายมันไปยังวะไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยมีคนสวัสดีด้วยเว้ยเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Oh, it's a piece of cake, so it is.
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยกูลองเล่นปืนลูกซองดิ
Come on, chop, chop.
กูจะได้ยิงบ้านคิตตี้
Need support. Flashbang.
แฟลชแบ็กแล้วก็ปาสโมก
Throwing fire. Laying down smoke.
การระยะไม่ชิดซ้ายไม่ตายวะกินไปสองนัดอะเพื่อนเพื่อนก็ค่อยไปนะเพื่อนมันนี่ใช้ดีเซิร์ตอะโอ้ยสไนเอ้ยบันไลเลยเป็นปิดใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Where you from?
I'm from Malaysia.
อ๋อมาเลเซียเหรอเออไทยแลนด์ไทยแลนด์
Yeah.
ขอปิดไมค์
Many.
โอ้ไอ้คนอินโดนี่หว่า คนอินโดเอ้ยมาเลอินโดหรือมาเลวะ นี่นั่นนะเขาพูดมาเล กดพูด กูกดนี้ปึ๊บปึ๊บไม่มีกดตัว J ไม่มี กด N ไม่มีกด B ไม่เกี่ยว ไม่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  กดเราเป็นฝั่งตำรวจ มันจะไม่ได้โกงเกินไป โอ้คนมาเลยก็ใจดีกันเนี่ย แต่ว่า วันนี้ วันนี้มาเลยเคาน์เตอร์ ตั้งแต่หลายวันละ เฮ้ย อ้าวเฮ้ยนี่มากฝั่งโจรตายไปละ โอเคเพื่อนเรา เฮ้ยเยี่ยมัว น่ามาเล่นปืน เจ เค ฮะเพื่อนเราเป็นสไนป์ฮะ แล้วมันก็มา เอ เค ประทัดสไนป์ ดูที่ตำรวจกับโบจะไปทำปลาแฟตเพื่อนปลาแฟต เอ เค มันอ้อมซ้าย แล้วมันกำลังขึ้นกล้อง แล้วมันก็ชนะกูทีมกูก็ชนะ เอ็ม วี พี โอ้ยไปกลางทีมกลางเอ้ย โอเค ตอนที่สาม ตอนที่สามมา ตอนที่สามก็เล่นโนวายิงคิตตี้ไซแตกฮะ
Go, go, go.
ใช้ดีเซิร์ตแม่งเลย
Decoys out. Throwing smoke.
ดูดิว่า จะโดนศัตรูไหมใช้โนบาเนี่ย การระยะ
Grenade out.
กูเด้ ไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้ยแฟตแบ็ก คิตตี้แม่งท้อง สวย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  อุ้ยเหี้ยแม่งปลาพร้อมกันเลย มึงชาร์จ โอ้ย โอ้ยไม่นะมันโดนระเบิดตา โอ้ยปาไฟด้วยเวนไฟ แม่งเยอะยิ่งหมาสามสี่ตัวเมื่อกี้อ่ะ มาละ ระเบิดไม่มีละมีแค่อาวุธปืนกับดีเซิร์ตกับโนวา โนวา ไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนล้มตายหนึ่ง ชิบหายแล้วมันปาสโมกว่ะ ตายตีท้อง อีวีวีวีมึงกีดผู้หญิงไอ้อะ บอกแค่เป็นเพื่อนอย่ามึงเจอดีเซิร์ตกู เจอดีเซิร์ตกูโอ้ยมีหลังด้วยหลังใต้เนิน นี่ไง หนึ่งสอง มึงชิดซ้ายนะเพื่อน สวยขึ้นดิควายขึ้นเร็วขึ้นเร็ว มึงปาไฟว่ะ เอาไปคิดเคลื่อนคิดกำแพง ซ้ายสวย เอ็ม วี พี ว่ะสุดยอด ช่างเป็นหน่วยสวัสดิ์จริงๆเลย ทีมงานกู มาเรามาเล่นปืนปืนที่รักผู้รักตั้งแต่เด็กกระโปรงฮะ
Let's go, let's go.
Let's go Let's go ทีมงานกูเก่งมาก เราระเบิดรัวระเบิดระเบิดเสียง
Throwing fire.
ใครฟัง
Grenade.
นี่นี่นี่
Grenade out.
ระเบิด ระเบิดเสียง
Throwing fire.
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ อุ้ยเหี้ยสารเทียนทอง โดนด้วยไอ้เหี้ยโดนระเบิดด้วยไอ้เหี้ย
Throwing smoke.
เออผู้ชมดูด้านขวานะผมยิงไว้เอ้ยผมปาระเบิดไว้
Need help.
เหี้ยโดนระเบิด
Grenade.
ไหนร่างมันวะร่างมัน แล้วเอาร่างมันอยู่ไหนวะ ไหนร่างมันเหี้ยร่างนี้ร่างนี้แน่ๆเลย เออ หมายถึงว่าทีมฝั่งโจรกับ
Waiting here.
ทีมฝั่งตำรวจเนี่ย ใครจะชนะฝั่งตำรวจผม
Shot, son.
โอ้โหมาเป็นขบวน ขบวนภาคใต้นะเอาไปปาไฟใส่เขาทำไมเอาเอาเอา
Position. Laying down smoke.
เอาเออมันโดนมันไม่ตายวะ
Throwing flashbang.
โดนแฟต
Throwing flashbang.
แสบตา โอ้ปาแฟตมา ไม่รอดยังไงก็ไม่รอด ถ้าถ้าตำฝั่งตำรวจมามุมดีอ่ะ สวย ปาสโมกครับฝั่งโจรปาสโมก ข้างๆสี่แยกร้านเอ่อร้านหมอฟันนะครับ แล้วก็ร้านอะไรไม่รู้เนี่ยร้านกาแฟร้านกาแฟ ร้านชาเนี่ยครับแล้วก็ มีแค่นี้แหละ คนนี้ครับอยู่ช่องลงลงบนดินครับมีคนอ้อมครับฝั่งตำรวจอ้อม ตำรวจอ้อมครับ โอ้โหโอ้โหฟันครับแต่ฟันครับฟันเลยครับสุดยอดเลยมากเลยครับโอ้โห คนนี้แม่งโหดเกินไป <laughs> พอละ ซอยดีกลับผมไม่ได้แบบนั้นอะ ถ้าผู้ชม คิดว่าผมโม้ก็ไม่โม้จริงอะมาเราเล่นโนวาฮะ ระเบิดแฟดฟันโอเคพร้อม ใช้โนวาลูกซองฟูใจผม
Throwing flashbang.
มาว่ะ
Flashbang. Incendiary out. Grenade.
หุ้ย มันเดายิงไม่หว่าโอ้ไม่ทันว่ะสไนสองเลยเหรอ โอ้โห
Deploying flashbang.
กี่คนเนี่ย น่าจะสิบสิบ สิบกว่ามั้ง
Throwing fire. Back.
สงสงครามตำรวจไอ้สงคราม ก่อการร้าย โอ้ไอ้นี่ก็ถือ เอ็ม สี่ โอ้ เอ็ม สี่ สกินดีว่ะ แต่นายนั่งดัก ฝั่งนี้ดูเดือดมากเลยครับ
Throwing fire.
ยิงอะไรมูซัวตรงกลางสโมกเข้าไปทั้ง ทางช่องช่องอุโมงค์ไปแล้วครับ แล้วไอ้นี่ก็ออกมามันไล่แล้วเพื่อนดู ผมไม่รอบหมดเลย สวยช็อตน็อก ทีมฝั่งตำรวจเรามีแค่สี่คนนะ ฝั่งมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหหกหกเจ็ดคนครับ ตายสองเอ้ยตายสี่ ของเรานี่ไม่เหลือเหลือแค่สี่คน ดูดิมันเล่นเป็นทีมเวิร์กอะ เหี้ย เหลือสามฮะ มีโปรไฟล์ตำรวจเป็นโปรไฟล์ปริศนาแล้วโปรไฟล์รถถังรถถังตายแล้วครับรถถังเยอรมันพันเซอร์เสียชีวิตแล้วครับ เอามึงโดนบักวางกลางระเบิดแล้วดูดิว่า เขาจะวางระเบิดไหมครับ โอ้โห เขาวางแล้วครับ วิ่งอันตรายวิ่งอันตราย ระเบิดเขาอยู่ไหนวะระเบิด ซี โฟ ระเบิด ระเบิดวินาที ครับเบอร์ตำรวจ เรียบร้อยครับตำรวจตายแล้วหนึ่งอะเหลือแค่ sniper เฮียกล้ากล้าไหมเนี่ยกล้าไหมเนี่ย สู้ๆเพื่อนสู้ๆ นายทำได้ ไงตัก ด้วย ยิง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  เฮีย แรกๆคือ ไม่เอาพูดดีกว่า มาเข้าเรื่อง มันได้หนึ่งคะแนนเราได้สี่คะแนนนะเรายังไหวอยู่ มามาเราเล่นปืนอะไรดี ที เก้าสิบรูดเนื้อระเบิดแฟตระเบิดรัว ระเบิดรัวก่อน วิดสโมก วิ่ง ถ้าผู้เล่นผู้เล่นใหม่เนี่ย เวลาจะวิ่งถ้าถือปืนวิ่งช้าลองถือมีดนะจะไว ถ้าถ้าใครใครอยากรู้ก็รู้ไปนะ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เอาเนาะไม่ต้องไม่ต้องซีเรียส สปามโอ้ยตีคอ เพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงโดนยิงนะครับ โอ้ยตายตัวหนึ่งครับ โดนคนหลังยิงตายบรรลัยละ เนี่ยไอตัวหนึ่ง เหลือสามคนนะตัวหนึ่งตายผมยิงไว้มีตัวชิดซ้ายครับ แล้วมันก็เดินมามีขึ้นช่องเอครับ ก็ดู เอ็ม สี่ ยิงครับ ลูกพี่เอาไงลูกพี่ โดนนางฟ้านางทหารเนี่ยยิงหมดแล้วนะ เพื่อนออมหลัง คนนี้กำลังช็อตไฟฟ้า ช็อตไหมครับ ช็อตไหมครับ โอ้โห แรกๆมึงเปลี่ยนปืนก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องเดินชาร์จเขาก็ได้ อย่าเป็นคอนเทนต์เถอะ อยากให้ทีมชนะเรียบร้อยโดนวางระเบิด เอาละครับสามคนคนนี้จะชนะไหมครับ โอ้โหดู เอ็ม สี่ ทนหนึ่งละ ลูกพี่ลูกน้องมึงลูกพี่ลูกน้องมึงเฮ้ยมึงจะแพ้ไม่ได้เลยเฮ้ย เอาครับโจรอ้อมไปนะครับ ศูนย์ตำรวจใช้ เอ เค เขาปาสโมกครับ เขาจะไปกู้ระเบิดตรงฐานครับ มาแล้วมาแล้ว สวย เหมือนเดิมไปกู้ระเบิดที่โจรมันวางแผนไว้ ระเบิดอะไรวะมันระเบิดขี้อ่ะ คล้ายระเบิดฐานมั้ง ง่ายๆ อายุแล้วแหมเราฮาแล้วเว้ยผมผมเข้าไปคนหนึ่งอ่ะ ไม่เป็นไรผู้คน ผมเล่น เอ็ม สี่ เหมือนเดิมมา เอ็ม สี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูก่อนพ่อ ถ้าถ้าว่างก็นั่นเลย อุ้ยเชียนลูกเพียง ไว้นะนาเดีย โอ้ย กูโดนคนดังฆ่าคนดังเปล่าวะไม่ใช่แล้วมั้ง
Down smoke. Throwing a grenade. I'm in position. I'm in position. Need help.
เอาละเพื่อนเมื่อกี้เมื่อกี้พ่อให้เวลาตอนวันอาทิตย์นะ พรุ่งนี้ก็หยุดสองวันวันวันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์อังคารก็อังคารก็สอบวันพุธก็หยุด ใช่ไหมไอ้เฟิร์ส อ่าไอ้เฟิร์สคือเพื่อนผมอะเดี๋ยวมันก็ไปดูคลิปผมมันแหละ
Thank you.
อ่ะ สี่เอสี่สวยกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามไอตีนางติ๋ม โดนตุ๋ยตูดแน่ อ้าวตาตัวไหนเนี่ย โอ้เพื่อนทีมแล้วห้าคน มันก็ห้าคน
I need help. Throwing flashbang.
โอ้โหมึงปาแฟดยังไงเนี่ย
Throwing smoke.
ผมก็ปาเหมือนกันแหละ แต่ว่าสูสีกันนะฝั่งตำรวจกับฝั่งโจร เอาละ ฝั่งโจรจะตายนะครับโจรก็สอยครับ ฝั่งเราก็ยิงครับโอ้โหเหลือตัวเดียวครับตัวสองตัวตัวเดียวไม่รู้ ได้เหลือตัวเดียวครับตัวเดียวอยู่ไหนอยู่ข้างบนครับใช้สไนครับ ดูดิว่าสไนกับปืน Desert จะสู้นะครับ ต้องแมนสวย Desert ชนะครับ มึงได้ไงเนี่ยสไนลูกดีด้วยนะมึงแพ้ Desert จุดสี่สี่ได้ไงวะ มาเหมือนเดิม ด้วย ผมเล่นโนวาดีกว่า เก็บลูกซอง แล้วก็เบเรต้าเบเรต้าคู่กระบอก ปาสโมกอุ้ยขี้พอมัน กูโดนเด็กยิงตายเย้ยปาสโมกไม่ตายวะ โหดเกิน โอ้ฝั่งนี้สั่งบีก็นั่งติ่มอยู่ครับ ตายไปตัวหนึ่ง ไอ้นั่นมองกลางอุโมงค์ไอ้นั่นกำลังอ้อมคอยดูคอยดู มีแล้วเว้ยมีแล้วเฮ้ย มีแล้วเฮ้ยมีแล้วเฮ้ย อ่าแน่แน่รู้รู้ สวยเพื่อนยิงโหดว่ะ ส่วนฝั่งเข้าเอครับ โอ้กำลังสูสีกันอยู่อะ ไอ้ฝั่งนี่ก็ บังไว้เพื่อโจรมาวางระเบิดจุดฐานมันนะ แต่ฝั่งบีนี่ไม่เหลือฮะ แต่ฝั่งนี้สูสีกันอยู่ มีคนอ้อมหลังมา นั่งทำอะไรเนี่ยนั่งดักเอ้ยมันมาว่ะ มันมามันมา มันมาแล้วเว้ย
On your right, bro. Going to be on your on your right.
เฮ้ยเอ้ย ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเพื่อนสวยอีกเก้าสิบลูกเนื้อ เหลือตัวสามตัวเรามีสี่ ไอ้นี่ เอ เอฟ เค เฮ้ยเบลอเบลอเบลอ เอ เอฟ เค เบลอ เอ เอฟ เค เบลอ เอ้ย เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค เบลอ พนม มันเปิดมายังไงวะ จำไม่ได้ละ ข้อตั้งปุ่มใช่ไหม
One at base, bro. Base, base. Their base, bro.
มันเพิ่มพูด กด
One more, bro, at their base. A F K, bro, one more.
ไปที่ อ๋อไมโครโฟนกด เมาส์เมาส์สี่
Hidden Linyo.
เมาส์สี่ไงวะนี่เหรอ เอ้ย ชิปเมาส์สี่ก็ เอฟ สี่ มั้ง
They can hear you.
เออเขาโอเค แล้วมันก็ระเบิด ฐานพวกเรา
Sorry, bro, I'm new.
ได้สองมันได้ สอง
I'm new.
โอ้บันไลนะปีนี้ ไปที่ ที่ไมโครโฟน กดกดตัว เคมั้งโอเคเรากดตัว เค ดิโอเค เฮ้ยมึงบ้าไปเนี่ย ผมเปิดผมโอเคไว้ในเขาจะว่าเราไหมเนี่ย ไม่เขาไม่รู้หรอกมั้ง แต่คนแม่งเพิ่มเข้ามาอีกอะฝั่งโจรกับฝั่งตำรวจ
Decoys out.
สวย มันดัก เอาปาโมกทำไมปาโมกทำไม อุ้ยอุ้ย เอ้ยแต่ว่าไอ้ภาคซีซั่นเก่าเนี่ย เอ็ม สี่ เป็นสามสิบนัดเลยนะ ตั้งแต่เล่นมา แต่ว่าเกมมันอัปเดตภาคสองขึ้นมาก็ยี่สิบนัด ถ้าจะเพิ่มสามสิบนัดคือเราต้องอัปเกรดตัวละครนะ โอ้ย ยิงไม่ออกว่ะ แต่มันดักดักอยู่แหละ สองตัว ข้างในสองข้างนอกสองเข้ามาละ แม่งเพิ่มเป็นสี่ แล้วกูก็ตายทั้งทีมงาน ไอ้พวกเก่งๆอ่ะ ไอ้ฝั่งมันเก่งฝั่งกูกากประมาณนั้น ง่ายๆเหมือนตัวคำเทน่ารักน่ารักตัวละครน่ารักแต่โหดอ่ะ เออพวกนี้ก็ไม่ช็อกเลือน นั่นออก เออมีคนรู้มีคนรู้ ไป จะกลัวอะไรไปชาร์จเร็ว เพื่อนเพื่อนทางขวา เบลเบลเบล ไลส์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  พูดถูกป่าวะ no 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 no
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เหี้ย
Deploying flashbang.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วยิงดีรออะไรสวยไม่สวย เฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนกูระเบิดไปปะไม่ใช่ดิ เราได้ เอ็ม วี พี ตอนไหนวะ
Cheers, big fella.
ซื้อกล่องของพันหนึ่งอะซื้อเรโนวาดีกว่า
Going that way.
ซื้อเกิดเลยเรโนวายิงมาไปชิดอะ
Deploying decoy.
อุ้ยเยี่ยมปาระเบิดมาอุ้ยปาผิดชีวิตเปลี่ยน
Decoys out.
เรโนวา เอาเพื่อนกูตายฮะ ไฟลวก มันยิงกันอะ
Let's go.
กูว่าน่าจะชิดอะ เออน่าจะชิดกันนะมั้ง ปืนมันอยู่ไหน ดี ดับเบิลยู ไม่เล่น เราเล่นช็อกกัน อุ้ยไอ้เหี้ย โดนมันอะ โอ้ยเฮ้ยกูโดนไม่อยู่บันไดไอสัตว์เอ้ย
In position. Fall back.
ชิดเลยชิดเลย อาตมาเชยเทเชนาอปัจชยาอตเทเทนุ เพื่อนกูล้มหนึ่งอะ เพื่อนกูล้มหนึ่งเพื่อนกูล้มหนึ่งทุกคน โอ้แม่งสี่ต่อสามอ่ะวันใคร ไอ้นี่ต้องลงยึดตูดแน่ๆเลยเนี่ยคนนี้ อะ ว่า ไม่รู้อะ <laughs> คือว่าเจ็ดต่อสองใครจะชนะ เอ เอฟ เค หนึ่งหนึ่งวะ ไม่มันกด เอฟ สองไม่ดีกว่า ถ้าเตะเขาไม่ลานะ สวยแปดว่ะสวย จ้า สวยสวย อืม เพราะว่าปิดคลิปก่อนนะ ไม่ไหวแล้วขี้เกียจอัดนะเจอกันสักวันหนึ่งอะเจอกันนะทุกคนจุ่มอ่ะให้ลงคลิปเล่นๆ